โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเก็บผักกาดดอยของน้าและมาทำเมนูอร่อยๆกินกันนะครับ ช่วงนี้ถ้าอยากกินผักก็ต้องมาสวนหลังบ้านของน้าครับ เยอะมากๆ แต่พอมาถึงฟีฟ่ายังไม่ทันเก็บผักมาเก็บมะละกอเรียบร้อยลูกสุกคาต้นแบบนี้ไปบ่มต่ออีกหนึ่งวันหวานอร่อยขึ้นแน่นอนครับ
แต่ ลูก
ไม่รอช้าตอนนี้เรามาเริ่มเก็บดอกผักกาดดอยกันเลยครับจริง
ครับ
ๆ ต้นอ่อนก็มีเยอะนะครับ แต่วันนี้อยากกินดอกผักกาดมากกว่า และเวลานี้ฟีฟ่าบอกว่าเก็บได้เยอะแล้วครับ
กว่า
และก่อนที่ผมจะไปเก็บแรกผมจะบำรุงด้วยเจลก่อนนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำต่อด้วยทากันแดดจะช่วยให้หน้าเนียนปรับผิวขาวขึ้น
ต่อ
หนึ่ง ระดับ และมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ตัวนี้สามารถทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับดูแลผิวเสร็จแล้วมาเก็บผักต่ออันนี้เป็นผักชีนะครับ
ดูแล
จะบอกว่าที่สวนของน้ามีผักให้เลือกกินเยอะมากๆนะครับ แต่วันนี้ถ่ายให้ได้ไม่หมด เพราะต้องรีบกลับมาทำเมนูกันต่อครับ และแกงผักกาดที่เราจะมาแกงวันนี้จะเอาแบบง่ายๆ แกงแบบวิถีชีวิตบนดอยไม่ได้ใส่หมูหรือใส่อะไรเลยนะครับ ทุกคนใส่แค่เครื่องปรุงเล็กน้อยก็อร่อยได้นะครับและก่อนที่เราจะเอาไปแกงเราก็จะเอามามัดเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนคุณน้าและพี่สาวก็กำลังตำส้มตำกันอยู่นะครับเมื่อน้ำของเราเดือดได้ที่เราก็ใส่พริกลงไปต่อด้วยเกลือเม็ดแล้วก็ผงนัวนิดหน่อยผักกาดของเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วไม่รอช้าให้ฟีฟ่าใส่ลงไปในกระทะเลยครับสำหรับแกงผักกาดดอยถือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำกินง่ายมากๆ
ครับ ครับ ส่วน
และที่ปรุงเพิ่มเติมนี้ก็จะเป็นตะไคร้ต้นนะครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงหมดแล้วกลับด้านรอบนึงต่อด้วยปิดฝาแล้วก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงผักกาดดอยหน้าตาประมาณนี้พอจะทำให้ใครหิวบ้างไหมครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทางนี้เขาหิวกันแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปกินกันก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้า
ครับ